เฮ้ย เก็บไป เก็บไป เฮ้ย ปลาตัว พี่น้อง เดี๋ยว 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 โอ้ย เจอของแท้พี่น้อง โอ้ ไทเกอร์ ไทเกอร์ ปลาตัว พรานแดง ฉีก ฉีกครับ ฉีก ตัวนี้ครับ บิ๊กบิ๊กครับ บิ๊กบิ๊ก โอ้โห ไทเกอร์ฟิชพี่น้อง
สองได้
สอง สอง โอ้โห มาเป็นคู่เลยครับ เฮ้ย ได้ค่าน้ำมันแล้วครับ พรานแดงวันนี้ครับ ตีสี่ครับ นี่คือการเอาปลาเสือที่ถูกวิธีนะครับ ต้องฉีกมองอย่างเดียวครับ ต้องฉีกครับ ถ้าไม่ฉีกนี่ปลาจะเป็นรอยนะครับ สภาพสมบูรณ์ ไทเกอร์ฟิช โอ้โห ตื่นเลย สบายดีครับ พี่น้อง ป้องปาย
ป้องปาย
ลมก็แฮงแฮง นี่นายฮ้อยปล่อยเฮือไหลไปเลยพี่น้อง <laughs> ถ่ายคลิปพรานแดง ไอ้เชฟรอน นี่ปล่อยบ่ได้ครับ คาปอมอง เลยต้องกู้ก่อนกำหนด สิมาหรือบ่ครับพี่น้อง เขากู้ก่อนกำหนดดิ เห็นว่าปอมองซ้ำเขา เกือบเขาพี่น้อง แต่ว่านายฮ้อยว่า จังแล้ว จังบักสังแล้ว
จังแล้ว มันยังเลย
มันหวิดบ่วะ หมอนั่นเอาเขาได้ฟังได้หมอน่ะ เห็นหมอมันได้ ลอง 7 ลอง 8 ลอง 10 กว่า เขาฟัง
อ้าว บ่มีให้เขามาไหนนี่เฮ้ย
อะไร
นี่ตัวไหน
มีอยู่ มีอยู่ โอ้โห ตัวยังเฮ้ย อุ้ย โอ้โห เฮ้ย เก็บไป เก็บไป เฮ้ย ปลาตัว พี่น้อง เดี๋ยว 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 โอ้ย เจอของแท้พี่น้อง โอ้ ไทเกอร์ ไทเกอร์ ปลาตัว พรานแดง ฉีก ฉีกครับ ฉีก ตัวนี้ครับ บิ๊กบิ๊กครับ บิ๊กบิ๊ก โอ้โห ไทเกอร์ฟิชพี่น้อง
สองได้
สอง สอง โอ้โห มาเป็นคู่เลยครับ เฮ้ย ได้ค่าน้ำมันแล้วครับ พรานแดงวันนี้ครับ ตีสี่ครับ นี่คือการเอาปลาเสือที่ถูกวิธีนะครับ ต้องฉีกมองอย่างเดียวครับ ต้องฉีกครับ ถ้าไม่ฉีกนี่ปลาจะเป็นรอยนะครับ สภาพสมบูรณ์ ไทเกอร์ฟิช โอ้โห ตื่นเต้น ตื่นเต้น คันปลาเสือถืกนี่ปลาหวิดบ่จักเลย <laughs> ปลาหวิดบ่จักหรือจังไหน หรือมาก่อน เสือมาก่อนบ่ โอ้โห ตัวเท่ามื้อเช้าเลยนี่ นี่แหละตัวนี้นี่ ตัวนี้ไปขนาดนี้เลย ที่ว่าไปอิหยังเกาะ นคร เอ้ย สมุทรสาครนะ นี่ไปสมุทรสาครตัวนี้เลยนะครับเนี่ย พรานแดงหมานครับ ไทเกอร์ฟิช ไทเกอร์ฟิช ไปไหม
โตเลยบอกว่ามีซับครับ
เออ เสือครับ ปลาเสือครับ สุดยอดครับ นึกว่าสิบ่มีปลานะครับ เจอไทเกอร์มา
โอ้ จากค่าน้ำมัน
เจอไทเกอร์มาครับ ได้ค่าน้ำมันเลยครับผม นี่ครับ การเก็บถูกวิธีนะ อย่างนี้นะ เพื่อนๆ ที่หาปลานะ ต้องฉีกตะข่ายนะครับ มีเท่าไหร่ฉีกให้หมดครับ อย่าไปปลดนะ เดี๋ยวปลาจะเจ็บนะครับ สภาพนี้ เอ้าเฮ้ย ปลาเปลี่ยนครับ ปลาเปลี่ยน มาน้ำก่อน คำสิง เห็นบ่คำสิง เชฟหล่อนกับคำสิงเพิ่นให้กำลังใจอยู่ อ่ะ พรานแดงครับ มีการสีกแป๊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 ก เอ้ย พี่น้อง ไทเกอร์ฟิช ไทเกอร์ฟิช ใหญ่ดีครับตัวนี้ 10 นิ้วครับ นายฮ้อยมานำหลังนี่ละ เต็มอันเนี้ย มองนายฮ้อยตามหลังพรานแดงครับ ก็เลยได้มีโอกาสได้มาถ่ายทำพรานแดงนะครับ พรานแดงเจอเสือใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย ปลาสะอีเพิ่นก็ได้เลยครับนี่ แต่ว่าปลาสะอีนี่เพิ่นบ่ขายพี่น้อง เพิ่นจะไปฝากแม่ออกเนาะ
เพื่อนบ่จัก
เอ้ย มื้ออื่นนี่แต่เช้าโลดนี่ ลองฟังๆ นี่ เดี๋ยวสิไปเอาไปว่างๆ ปลามันบ่ไปว่าง เอาเราไปลงประเด็นอยู่ ไปเอาอยู่ทางนอก ปลาน้ำดึงออก ดึงออกอยู่
เฮ้ย นี่เฮ้ย สามตัวจ้า
นี่สิแถมบ่ ตัวนี้ตีลังกาเขาเลยป่ะ นี่ มองซ้ำเขาพี่น้องนี่ ปอมมองซ้ำเขาเนาะ ไม่ต้องฝ่าวกูนะครับ อุ้ย มันใส่สิได้ลองสุดท้ายแล้วในหอยก็ได้ เบิ่งสภาพละ
เออ โอ้ย บอกไง บอกคือแท้ ทำไม จัดเลย สามตัวเท่านั้นแหละ สามตัว
มันแรงแล้ว ปลามันนอนแล้ว 4 โมงกว่านี่คือปลานอนแล้ว แล้วแต่จังหวะนะครับ ปอมเสียบ่ อ้าว ปอมหายไปไส พร้อมหายครับพี่น้อง หายไปแล้ววะ พี่น้อง รอบนี้ได้สามตัวครับ แต่ว่าได้ของแท้ครับ ไทเกอร์ฟิช <laughs> ไทเกอร์ฟิช ปลาเสือครับ สวยๆ เห็นไหม นี่ พี่น้องเบิ่ง เป่งๆ เลยเด้ปลานี่ โอ้โห นี่เสือหลายตัวแล้ววันนี้ โอ้โห